ขอบคุณ FC นะครับ200ท่านนะครับที่เข้ามา คุณวันเพ็ญภักดีราศีเมน สวัสดีครับ ลุงดื่มสปายหรือเปล่า ถือศีลห้าครับ นะครับสุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานา ไม่มีครับ คุณดวงพรเป็นกำลังใจจ้าครับผม คุณทองศรีคุณอมพรโคธิเสน ครับ เดินทางไป ซื้อของที่กกอกกันนะครับ คุณนุการสวัสดีครับ
ดอกมะลิ
โอ้มีกล้องแวบๆอยู่ข้างหลังเรา
เอาลงประชาสัมพันธ์นำเด้อจะได้
ค่อยเห็นพวกเจ้าอยู่นะ
จ้ะ
ครับคุณสิริพรมีโชคคุณบุญชู
เราจะไป
เขาทาสวัสดีครับ
เราจะไปเอาค่าคอม
เดินทางปลอดภัยนะครับครับผม โอ้ลาบเป็ดทำหรือยังเนาะแต่
จัดโปรนะคะวันนี้จัดโปรนะคะ
หิวข้าวเนี่ย
ขับรถปลอดภัยค่ะขอบคุณครับคุณณัฐรดา
พานลาไปอยู่บ่เฮ้ย
ที่ฮะ
พานลาไปบ่ พานอยู่บ่
ผ่าน
พานไปสั่งแสบอยู่นะ
ก็เส้นนี้ผ่าน
ต้องแวะที่นี่นะคะ
แกงปลาช่อนแม่พี่ด้วย
เราจะไปช่วยลุงป้าขายผลิตภัณฑ์เนาะ TP
เดี๋ยวกินไอ้ปลาช่อนดีกว่า
กินตัวปลาช่อนหลายคนนั่นกินตัวปลาช่อนพี่ตัวเดียวมันสิพ่อกิน
อ๋อก็มีอย่างอื่นหรอกแต่อันนี้ไม่เอาละลาบเป็ดไม่เอา คนถือกัน
โอ๊ย คนถือปวดตลาดไปแล้วเนาะ
งั้นก็ไปซื้อปะ
เออ เขาก็พูดว่าเป็นยังมาขาย
ทุกวัน
ลาเป็ดไปปันแม่พีไปโอ้ซื้อลาเป็ดไป
อ๋อ
ฝากลุงพูดตัวนั้นก็กาก
อย่าดื่มไวน์โชว์
แวะหาแกที่นาล่ะ แกคงจะดีใจน่าดู ไปนะคะเดี๋ยวก็นู่นนะคะลุงช่างก็จะไป นี่นะคะ จะไปซื้อของนะคะให้สหายนะคะที่กกอกนะคะ นี่ซื้อไปฝากสหายซื้อไป ให้ป้าด้วยนะคะโดยความที่ รักเมียนะคะรักเมียส่งเสริมเมียนะคะก็จะไป <laughs> ซื้อนะคะลาบเป็ดนะคะมาให้ป้าแตนเพราะว่าป้าแตนอยากกินนะคะค่ะป้าแตนก็อยากกินเนาะนะคะไปเดินข้ามถนนไปนะคะนี่นะคะลุงก็เข้าร้านนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะข้ามไปนะคะค่ะลุงก็จะไปซื้อของนะคะฝากไข่ที่กกอกนะคะสหายที่กกอกนะคะยังไม่เฉลยนะคะว่าสหายคนนี้จะเป็นใครนะคะแล้วก็ซื้อลาบเป็ดให้ป้าด้วยนี่นะคะก็เข้ามาที่ร้านแล้วนะคะนู่นลุงพลก็เข้าห้องน้ำอยู่นะคะ
ร้านลาบเป็ดนะคะสกลนครเนาะ
ค่ะ ร้านลาบเป็ดสกลนครเปิดทุกวัน 8 นาฬิกานะคะ ค่ะ ลาบเป็ดนะคะเขาก็จะกินเป็ดเนาะ นะคะ
ลุงชาญก็มาสั่งลาบเป็ดให้ป้านะ ไปทานกับแอดมินที่กกอก
เป็นเท่าไหร่ครับ ครับ
แล้วก็จะซื้อไปฝากสหายที่กกอกด้วยนะคะเดี๋ยวค่อยเฉลยนะคะว่าสหายคนนี้เป็นใครนะคะ ค่ะ
เอาอันนี้ด้วยก็หัวท้ายรวมเนี่ย เอาสองชุดครับ ครับนั่นแหละครับ ใกล้แล้วใกล้จะหมดแล้ว
<laughs>
พระธาตุนาดูน เอ๊ะเราไปแล้วเนี่ยพระธาตุนาดูนเนี่ย
จังหวัดสารคาม
ใช่ป่ะ
ไม่เคยไปค่ะ
ที่เราไปไอเนี่ยที่เราไป เดินสวดอิติปิโส3 รอบเลย
อือฮึ ต้องถามพี่แอน
ใช่แหละโอ้ภาพนานแล้วนี่
วัดธาตุนาดูน
ภาพกี่ปีแล้วเนี่ย ตอนนั้นพี่แอนไปด้วยป่ะ จำได้ไหมว่าไปอ่ะ
จำไม่ได้แล้วค่ะ จำไม่ได้แล้วลุงพาไปหลายที่
พระธาตุนาดูนไงมาสารคามที่เราไปอ่ะ
อ๋อ
เราไปเดินรอบอ่ะ สวดอิติปิโส3 รอบ
ก็จะซื้อไปฝาก และแม่พีก็ว่าจะต้มปลา ข้อรอนะคะต้มปลาช่อนนะคะรอด้วยนะคะค่ะคุณป้าก็เลยซื้อกับข้าวไปด้วยนะคะ นั่งรอนะคะ ระหว่างรอเดี๋ยวเราก็จะมาถือช่วยนะคะเมนูนะคะค่ะร้านอ้อยลาบเป็ดนะคะก็มีทั้งเป็ด ทั้ง อะไรนะคะ ปีกเป็ด ตำก็มีนะคะเมนูตำก็มีนะคะ ค่ะ หมูก็มีนะคะ เพื่อเมีย
นี่ก็มีคน
แล้วดูเราเปลี่ยน ถ้าทุนเรามีเราทำกว้างๆในห้อง หาถ้าทุนเราพอหวะเราทำห้องกว้างเนี่ยทำให้เรานั่ง
ใช่
ได้เยอะ
อ๋อ
กว้างๆโล่งๆ
เอาตรงนั้นก็ทำแล้ว
ร้านก๋วยเตี๋ยวมันดูแคบไปเลย ดูห้องนี้ไปดู ของเราแค่6 เมตรนะมั้ง กว้าง6 เมตรห้องละ3 เมตร อันนี้ห้องละ3 เมตร3 ห้อง9 เมตร 9 เมตรไม่ต่ำกว่า9 เมตร ไกลกาด้วยมัน7 เมตร กว้างกว่าของเราเกือบเท่าตัว
อ๋อตรงนี้กว้างกว้างมาก
กว้างกว้างกว้างมาก
อือฮึ
เรา FC มาก็จะได้มีพื้นที่นั่งเยอะ
ลุงสามารถต่อมาตรงนี้ได้อยู่แล้ว
มันก็จะมีพื้นที่ลานจอด นอกจากว่าทำไปข้างหลังเป็นห้องน้ำ
อ๋อ ตรงของไส้ไก่นั่นน่ะ
จะทำไปก็ได้
อืม
จะ
ลุงกำลังวางโครงการว่าจะขยายร้านก๋วยเตี๋ยว
ลองดู
ให้กว้าง
ใช่ค่ะ กว้างสบาย
ภาพน้ำตาล
โล่งนะคะนี่
เราไปดู มุมใหญ่มาก
ค่ะก็เดี๋ยวรอเฉลยในคลิปหน้านะคะ ว่าลุงจะซื้อของไปฝากใครสหายที่กกอกนะคะก็
ก๋วยเตี๋ยวออกไปมันจะได้ที่นั่ง
ซื้อมา ป้าแตนอยากกินลาบเป็ด
เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้เขาจะ
ต้มเป็ดนะคะ ค่ะก็จะได้กินเนาะนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ